ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບຊ່ອງຜົມເຊັ່ນເຄີຍ. ວັນນີ້ກໍຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເລາະເກັບດອກກະຈຽວແດງເນາະ, ແລ້ວກໍມາຫາເກັບຜັກປ່າເນາະ, ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງກະໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ. ນີ້ກະກະຕ່າເນາະ, ອຸປະກອນວັນນີ້ກະມີແຕ່ກະຕ່າແລ້ວກະມີດເນາະ. ຕອນນີ້ຕາຍກໍມາເຫັນຜັກທີ່ຈະມາເກັບເນາະທຸກຄົນເນາະ, ເປັນຜັກອີຫຼອກອີງອມເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ມັນຜັກອີຫຼອກອີງອມເນາະ. ໃຫ້ເບິ່ງໃກ້ໆເນາະ, ລັກສະນະຜັກອີຫຼອກອີງອມມັນຈະເປັນແບບນີ້ເນາະ. ເອົາໄປຕົ້ມໃສ່ກັບ ເຮັດແກງໃສ່ກັບປາກະປ໋ອງ. ດຽວຈະຫາພາເບິ່ງອີກແຖວໃກ້ໆເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ໄອ້ຕົ້ນອວບໆໃຫຍ່ໆເລີຍເນາະ. ທຸກຄົນ ນີ້ດອກຫວ່ານເນາະ, ອັນນີ້ເປັນດອກຫວ່ານ ແຕ່ວ່າດອກກະຈຽວແດງ, ແຕ່ວ່າດອກນີ້ມັນແກ່ແລ້ວເນາະ ຄືກິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ໂອເຄ ດອກນີ້ຍັງພໍກິນໄດ້ຢູ່ທຸກຄົນນີ້. ໂອ້ ທຸກຄົນ ຕົວນີ້ງາມຫຼາຍ ຕົວນີ້. ຄັນໄດ້ສ່ຳນີ້ໝົດທຸກອັນນະ ກໍຊິປະມານກຳສອງກຳກໍພໍກິນລະ.
ป่ากะฮกหลายเติบเนาะ ก่อนสิได้กินกะบ่แม่นของง่ายทุกคน คือแบบบอนป่าเลยนะ ช่วงนี้มีฝนตกกะเริ่มมียุงมีหยังเนาะ แต่กะเวลาเฮาเข้าป่าเฮากะใส่เสื้อแขนยาวกันเอาเนาะ ดอกนี้นะทุกคน เสียดายเด้ มันแก่แล้วเนาะ แต่กะจิเด็ดไปก่อนเนาะ ถ้าว่าดอกใดบ่กินกะค่อยเอาออก นี่อันนี้เป็นคู่แฝดเลยเนาะ โอ้ย แต่ว่ามันแก่อยู่ แต่ว่าเวลาเฮาเอาไปต้มมันก็สิอ่อนลงอยู่เนาะ ก็สิพอได้กินอยู่ นี่ทุกคน มาแป๊บเดียวเนาะ กะได้หลายเติบแล้ว อันนี้ก็มากับพ่อ พุ้นพ่อไปเอาอยู่ลุ่มพุ้นปะ เดี๋ยวฝนจะตกก่อน พุ้นนะพ่อ ไปเอาอยู่พุ้นก็พอนะ หลายแล้วนะ ลูกเก็บไว้นะปะ พี่แม่ อยู่นี่อีก อันนี้มันออกคู่กันเลยเนาะ ก็ยังมีดอกที่สามเนาะ ยังอยู่ กำลังสิเกิดออกมาอีก เป็นดอกน้อยๆ นี่เนาะ ดอกที่สามกำลังจูมออกมานี่ทุกคน แต่กะสิบ่เอาเนาะ สิปะไว้ให้มันใหญ่ก่อน นั่นเดี๋ยวลูกเก็บไว้ขอนไม้ต้นหน้าก่อน ถ้าแม่นแต่ดอกใหญ่ๆ หมด นั่นลูกเก็บไว้หั่น เดี๋ยวไปเอาหั่นก่อน พ่อไปดึงเอาอยู่ลุ่มมันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเอา
เดี๋ยวไปออกพุ่นนั่นนะ
บ่ มันอยู่นี่แม่ เออ เอาแม่ซะนะ มาเบิ่งนาแล้วก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งเนาะ นี่ไปนี่พ่อ ลูกเก็บไว้อยู่ลุ่มนี่อีก
นี่บ่ เกือบหลุดเตะไว้น้ำเนี่ย
แล้วขาวออก แล้วขาว นั่นนะพ่อ อยู่พุ้นแดนได้ปะ เด็ดไปดึงเอาไหม
ใช่แล้วกึบ
นั่นดึงอะไรอยู่ทางหลังพ่อนะ
โอ้โห ที่หลังเด็ด
เบิ่งแถวนี่ดอกเล็กนะพ่อ พ่อเบิ่งตัวนั้น ตอนนี้ก็กำลังกลับเนาะ ได้พอกินละ พ่อเบิ่งดอกกระเจียวนะพ่อ นี่ สิงโตอาบน้ำสิงโต
ไป
มีแต่บักเหล้าขาวอะไรขี้ข้านอาบน้ำนะ อันนี้ก็เป็นไฮ่มันต้น แล้วส่วนนั้นก็เป็นนาเนาะ เป็นนาของตาเองทุกคน ตอนนี้ก็ตกกล้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ รอท่าแต่กล้าขึ้นแล้วก็ท่าดำอย่างเดียว ปีนี้คือปกติแต่ละปีคือจะเฮ็ดนาหว่าน แต่ว่าปีนี้คือบ่ทันเนาะ ฝนมาก่อนก็เลยน้ำเต็มนาก็เลยเฮ็ดนาหว่านบ่ได้ ก็เลยได้ตกกล้าดำมาเนาะ วันนี้ตายกาจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สบายดี มานี่จ้ะมะ น้องหมาฮ้อนเนาะ ก็เลยลงไปอาบน้ำ ขึ้นมาแล้วกลับบ้านเด้ ยังสิบ่ขึ้นอีก มา